อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink กันต่อนะคะ หลังจากที่รายงานไปแล้วนะคะว่าลิซ่าค่ะ เธอจะจัดจำหน่าย photobook นะคะสำหรับฉลองวันเกิดปีนี้ของเธออีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันที่ สาม แล้วนะคะ ล่าสุดค่ะมีการรายงานว่า photobook ของลิซ่าค่ะ ได้ถูกจับจองจนเกลี้ยงนะคะ ขายหมดค่ะโซเอาภายในเวลาอันรวดเร็วนะคะ ไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำค่ะ โอ้ยใครนะไม่ได้ตามนะถือว่าพลาดมากนะคะ เพราะว่ามาแค่ปีละครั้งเท่านั้นค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะคะ จากในอัลบั้ม photobook ของเธอค่ะ แอดก็เอามาให้ชมด้วยนะคะ แค่ท่า pose ค่ะก็แซบกินขาดแล้วอะเนาะ ซึ่งเห็นว่านะมี สอง แบบค่ะ จะมีทั้งแบบปกติแล้วก็ Limited Edition นะคะ แล้วก็มีวางจำหน่ายเนี่ยถึง สาม ช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น Weverse วาย จี Select หรือว่า K-Town for You นะคะ แต่นั่นแหละค่ะ ก็ขายเกลี้ยงนะทั้ง สาม ช่องทางค่ะ ภายในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีอะค่ะ ก็เห็นเขียนอธิบายเอาไว้นะว่าเออถ้าเป็นแบบธรรมดานะคะ ก็จะมีความพิเศษค่ะ เพราะว่าจะได้ลุ้นค่ะ ลายเซ็นสดนะของน้องลิซ่านะ เธอจะเซ็นกับมือเธอเองนะคะ ถึง สามร้อยยี่สิบเจ็ด เล่มกันเลยทีเดียว ส่วนถ้าเป็น Limited Edition ค่ะ ก็จะได้แบบกล้องนะคะ อ้าว บลิงนะคะ จะเลือกแบบไหนคะ แน่นอนละค่ะ ก็เลือกมาทั้งสองแบบไปเลยนั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ใครเนี่ยกดทันกันบ้างนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ แต่ว่าถ้ากดไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเดี๋ยวมีภาพด้านในมาแล้วนะ แอดจะเอามาให้ดูอีกทีนึงละกันค่ะ ส่วนด้านในนะก็เห็นว่านะคะจะเป็นพวกภาพนะคะที่มาจากการถ่ายจากชีวิตประจำวันนะ แล้วก็จะมีพวกรูปนะคะที่น้องลิซ่าค่ะ ถ่ายให้กับเหล่าบรรดา member นะเอามาแล้วก็มาลงใน photobook ของเธอด้วยนะคะ แล้วก็เวอร์ชั่นของปีนี้นะคะ เห็นว่าใช้หมึกเนี่ยก็ทำจากถั่วเหลืองนะคะ ในการพิมพ์ค่ะ รวมไปถึงสารเคลือบผิวก็จะเป็นอะไรที่มันสามารถเอาไปรีไซเคิลได้อีกด้วยค่ะลิซ่าก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆ เห็นโรเซ่ค่ะ เธอมาลง vlog เอาไว้ในช่อง YouTube ของเธอนะคะ แอบไปฝึกทำขนมมาด้วยนะคะ คุณผู้ชม ดูท่าทางเธอจะภูมิใจมากๆค่ะ คนอื่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้กลับบ้านกันไปคนละถุงนะคะ ส่วนโรเซ่ค่ะ จัดมานะสี่ถุงเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ เอ๊ะ จะเอาไปฝากใครบ้างนะ ก็เห็นหนึ่งถุงนะคะ มีเอาไปฝากให้กับไฮเยริค่ะ เพื่อนรักของเธอนะคะ ส่วนอีกสามถุงคงไม่ต้องสืบแล้วละมั้ง อย่างแน่ๆค่ะ ก็ต้องมีลิซ่า พี่ซู แล้วก็เจนนี่นะคะอ่ะน้องชัยนะคะ กับของกินค่ะ เรียกได้ว่าเข้ากันที่สุดแล้วนะคะ ดูเธอภูมิใจมากๆค่ะ สะใภ้ไทยคนนี้นะคะ ก็ฝึกทำขนมสำเร็จค่ะ ก็เลยยิ้มแก้มปรินะคะ อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ เห็นมีความเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นภาพล่าสุดนะคะ ที่ออกมาเรียกน้ำย่อยนะคะ สำหรับใครที่สั่งจองนะคะ photobook ของน้องลิซ่าค่ะ เดี๋ยวจะมีภาพด้านในออกมาให้ดูอีกนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า